สวัสดีครับ วันนี้ตื่นมาหน้าตาสดใสนะครับ เพราะว่า HomePod วางขายในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคมเป็นต้นไปหาซื้อได้เลยครับ ทั้ง HomePod ธรรมดาแล้วก็ตัว HomePod Mini นะครับ จริงๆแล้ว HomePod เนี่ยหน้าตาเขาเป็นลำโพงครับ หลายๆคนเข้าใจว่าเขาเป็นลำโพงบลูทูธแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เพราะว่าการใช้งานเขาเราจะต้องเสียบปลั๊กพลังงานเลี้ยงเขาไว้ตลอดเวลา และที่สำคัญคือจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตภายในบ้านหรือว่า WiFi นั่นเองนะครับ หน้าที่ของเขาไม่ได้ใช้ไว้ฟังเพลงอย่างเดียวนะ อย่าเข้าใจแบบนั้นนะ เพราะว่าเขาคือผู้ช่วยของเรา ก่อนหน้านี้คุ้นๆกันก็คือ Siri นั่นเอง เขายก Siri ออกมาเป็นตัวเป็นตนแบบนี้ครับ ก็เลยสั่งการต่างๆ ให้ช่วยเราได้ถามตอบได้เลย หรือว่าจะสั่งเปิดปิดไฟ เปิดปิดอุปกรณ์ ไอ โอ ที ภายในบ้านต่างๆ ก็ได้ แอบไปดูมาแล้วไม่ได้แบบได้อย่างสองอย่างนะ คือเขาสามารถเปิดปิดหรือว่าสั่งงานเนี่ยได้เป็นร้อยๆชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกพัดลม แอร์กลอนประตู เครื่องเสียง หรือว่าระบบไฟที่แบบสามารถเปิดปิดกระพริบอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้โดยเชื่อมต่อผ่าน bridge ของแบรนด์นั้นๆนะครับมาที่อุปกรณ์ตัวนี้ ซึ่งมาทำได้จริงนะครับ แต่วันนี้โอสารภาพเลยนะครับว่าสตูดิโอของเราเนี่ยแทบจะไม่มีอุปกรณ์ ไอ โอ ที อยู่เลยวันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกับเขาว่าตัว HomePod เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับการ set up ต่างห้องกันถ้าวางไว้คนละห้องแบบ minimal minimal ง่ายๆเนี่ยสักสองเครื่องเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็สุดท้ายครับการใช้งานคำสั่งเสียงภาษาไทยใช้งานได้จริงหรือเปล่า HomePod เนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยตัวรุ่นตัวใหญ่เลยนะก็คือน้ำหนักอยู่สองโลกว่าครับจริงๆก็แอบหนักนะหน้าตาของเขาเนี่ยก็จะมาในฟอร์มทรงกระบอกแบบนี้นะครับวัสดุด้านนอกที่โอ๊ตจับเนี่ยจะมีความนุ่มๆหน่อยเป็นผ้าตารางตารางครับจับแล้วให้ความรู้สึกเหมือนกับม้วนเขาเรียกว่าไหมพรมเนาะซึ่งเวลาเราบีบๆลงไปมันจะบุ๋มๆได้หน่อยนะแต่โอ๊ตก็ไม่กล้าบีบเขาเยอะนะครับจริงๆมันก็แอบคืนตัวกลับมานั่นแหละนะด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวพอร์ต เอ ซี นะครับที่เราเสียบปลั๊กนะเพื่อเลี้ยงไฟเข้าไปที่ตัวเครื่องในกล่องเขามีสายไฟมาให้แต่สายตรงนี้แอบลองดูแล้วถ้าเกิดคุณฉุกเฉินสายชำรุดไปเนี่ยก็สามารถหาสาย เอ ซี ทั่วๆไปได้นะครับเป็นสายแบบสองรูนะครับการควบคุมด้านบนเนี่ยก็คือเป็นการควบคุมของเขาเลยแตะตรงนี้ได้ทีหนึ่งแตะแบบเหมือนเรียกแล้วก็แตะ pause เพลง play เพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงครับซึ่งมินิมอลตามสไตล์ของ Apple นั่นแหละภาพรวมว่าชอบเขานะครับสำหรับ HomePod เครื่องนี้เนี่ยแต่ว่าติดนิดเดียวครับทางเลือกของสีมันน้อยไปหน่อยสำหรับตัวใหญ่เพราะว่ามีแค่สีดำที่เราถืออยู่นี้แล้วก็สีขาวซึ่งสีดำเนี่ยจับมาไม่กี่ทีมันรู้สึกว่ามันมอมแมมง่ายอ่ะสีขาวก็น่าจะเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันมันอาจจะแอบเหลืองหรือแอบติดเลอะได้ง่ายๆนะครับแต่ที่เราชอบมากๆเห็นจะเป็นตัวนี้ครับก็คือ HomePod Mini นั่นเองชอบตั้งแต่ไซส์ละไซส์เขาเล็กกระทัดรัดนะครับแล้วก็เสียงก็ดังไม่แพ้กับรุ่นพี่หรอกนะก็คือเสียงดีเหมือนกันแหละแล้วก็อย่างหนึ่งคือสีสันเห็นไหมมันมีความสดใสแล้วก็ทางเลือกค่อนข้างเยอะเวลาเราจับเนี่ยมันก็จะเลอะได้ยากนะครับเพราะสีมันจะเป็นโทนแนวๆนี้นั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีความแตกต่างกันกับตัวรุ่นพี่นะครับก็คือตรงสายของเขานั่นเองนะครับตัวรุ่นพี่เนี่ยจะมีสายตัว เอ ซี เนี่ยให้เสียบแยกออกมาหรือดึงออกได้นะแต่ตัวเนี้ยสายเลี้ยงไฟเข้าไปเนี่ยนะครับก็คือจะบิ้วมาเลยคือดึงออกไม่ได้นะแล้วก็เป็นสายถักสีเดียวกับตัวเครื่องนะครับสีส้มก็จะเป็นส้มแบบนี้ ความยาวของสายนี้เนี่ยโอ๊ตดูแล้วนะครับ ก็เกือบเมตรครึ่ง แต่ก็ไม่ถึงดีหรอก เกือบแบบเมตรนิดหน่อยๆนะ ความยาวระดับนี้ถือว่าก็ไม่ได้แย่นะ ถ้าเกิดเราวางไว้ที่โต๊ะทำงานของเราก็สามารถใช้งานได้แหละเนาะ แล้วก็เรื่องอะแดปเตอร์เนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็น Type C นะ เขามีอะแดปเตอร์มาให้ในกล่องครับ ที่โอ๊ตได้มาเป็นขากลมนะ สีขาว ก็ทรงแปลกๆ Apple ไม่เคยทำทรงนี้มาก่อนนะ เออ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ ก็เสียบใช้งานได้เลย ขั้นตอนการ set up เนี่ยนะครับ ก็เสียบปลั๊กให้เรียบร้อยแหละ หลังจากนั้นเนี่ยไฟมันจะปรากฏขึ้นมาที่ด้านบนกระพริบกระพริบ แล้วก็มันจะ detect มาที่ iPhone ของเรานะครับ ให้เราสามารถตั้งค่าได้ก็กดตั้งค่าเข้าไป อันนี้ไม่ยาก ไม่หลักจะอธิบายอะไรมากครับ มันง่ายๆ แล้วก็เอา HomePod ของเรานะครับ ไปอยู่ในวงกลมที่เขามีให้สีเขียวๆ มันก็จะจับคู่กันเองเลย เนี่ยแค่นี้เอง อันดับแรกเนี่ยเขาจะให้เราเลือกห้องก่อนว่าอ่ะ HomePod ของเราที่เราจะ set up เนี่ยนะครับ จะเอาไว้ห้องไหน โอ๊ตแบ่งเป็นห้องทำงานไปแล้วหนึ่งเนาะ แล้วก็ห้องนั่งเล่นไปแล้วหนึ่งเดี๋ยวจะไว้ห้องนอนอีกหนึ่งแล้วกัน นี่ เพิ่มเป็นห้องนอนแล้วกันอีกอันหนึ่งที่ตั้งค่านะครับ ก็ set up ให้เรียบร้อย ก็คือทำตามขั้นตอนไปได้ง่ายๆครับ เขาก็จะจับคู่กันเอง อันนี้คือหน้าตาของแอปพลิเคชัน Home นะครับ เชื่อมต่อ HomePod แล้ว สาม อัน สาม ห้องเห็นปะคือโอ๊ตมี สาม อันเนี่ย ก็แบ่งออกเป็น สาม ห้องเลยนะครับ แล้วก็หน้าตาของแอปก็เข้าใจง่ายๆแบบนี้ครับ ภาษาไทยก็รองรับแล้วนะ การเพิ่มเติมคำสั่งต่างๆ ให้กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ แล้วจะมีการเพิ่มบรรยากาศอ่าสำหรับเมนูเพิ่มบรรยากาศเนี่ยโอ๊ตกำหนดไปแล้ว สอง อันนะกับการเข้าออกบ้านนะออกจากบ้านก็จะสั่งอีกแบบนึง เข้ามาถึงบ้านก็จะสั่งอีกแบบนึง ถ้าเกิดเราเซตเนี่ยเราก็สามารถเซตกันเข้าไปได้นะครับ สมมติชื่อบรรยากาศที่เราต้องการจะเซตเอาเป็นเข้านอนแล้วกัน เข้านอน แล้วก็กดเพิ่มอุปกรณ์ไป อย่างเมื่อกี้มี HomePod ในห้องนอน แล้วก็เลือกอุปกรณ์อันนี้ไปนะครับ อ่าแล้วก็ set set up ได้ว่า เอ้ย เราอยากนอนแบบไหน แบบเสียงเงียบ หยุดเล่นเสียงทุกอย่าง หรือว่าจะเล่นเสียงต่อไปเลย หรือโอ๊ตเนี่ยจะเลือกเสียงแบบ ambient ละกันให้เรานอนหลับสบายมากขึ้น อย่างเสียงฝนตก อ่าโอ๊ตก็จะเพิ่มเสียงฝนตกไป ใช้ระดับเสียงแบบปัจจุบันเลยก็ได้ครับ เนี่ย แล้วก็กดเสร็จสิ้นไป นี่เห็นปะบรรยากาศก็จะมีคำสั่งหลากหลายแล้วนะ มันมีที่โอ๊ตเข้าออกบ้านอยู่แล้วใช่ไหมก็จะมีเข้านอนครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะเข้านอนแล้วให้ HomePod ในห้องนอนทำงานเนี่ย เราก็แค่สั่งตัว HomePod ได้เลย สวัสดี Siri เข้านอน
เข้านอน กำลังมาแล้ว
ฝนตกแล้วเห็นไหมก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับคำสั่งเสียงภาษาไทยเนี่ยก็มีความแม่นยำในระดับหนึ่งเดี๋ยวโอ๊ตจะสั่งให้เขาเนี่ยหยุดเล่นเสียงก่อนนะ สวัสดี Siri หยุดเล่นเสียง เขาก็จะเงียบแล้วนะครับ คือ Siri เนี่ยรองรับภาษาไทยก็จริงครับ แต่ว่าจะมีข้อแม้อย่างหนึ่งคือ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะ เราจะเรียกคำว่า Siri ธรรมดาได้เลย เพื่อใช้คำสั่งต่างๆเนาะ แต่ว่าภาษาไทยเนี่ยจะต้องพูดว่าสวัสดี Siri เท่านั้นนะครับ เขาถึงจะตื่นขึ้นมา อย่างเช่น สวัสดี Siri ฉันต้องการฟังเพลงชาติไทย
กำลังเล่นเพลงชาติไทย เพลงชาติไทยเพลงชาติไทยลบประเทศไทย
มีละ
ซิงเกิลโดย The One World Ensemble ในตอนนี้
เห็นไหม ใครเปิดโรงเรียนเนี่ยเอาลำโพงนี้ไปตั้งตามมุมก็ได้นะโรงเรียนอินเตอร์แบบมีเงินนิดนึงนะครับสวัสดี Siri ลดระดับเสียง อ่าเราสามารถสั่งลดระดับเสียงได้ด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราสั่งให้เขาเล่นเพลงต่างๆเขาจะผูกกับ Apple Music นะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่มีเนี่ยอ่ะอาจจะต้องผูกกันก่อนเป็นเบื้องต้นแต่ในกรณีต่างๆอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถสั่งงานเขาให้เปิดจากแอปอื่นๆอย่างเช่น Spotify ได้ด้วยนะครับอย่างเช่นอย่างนี้ครับสวัสดี Siri ฉันต้องการฟังเพลงลำไยไหทองคำบน Spotify
นี่คือยายแลม โดย มยุรา ฟ้าสีทอง
แต่ว่าตอนนี้เสียงมันเบาใช่ไหม
จาก ไอโฟน
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจัดให้สวัสดี Siri เพิ่มความดังสูงสุด
เสียงจะดังมากเลยนะ คุณแน่ใจใช่ไหม
ฉันแน่ใจ สวัสดี Siri หรี่เสียง สวัสดี Siri หรี่เสียงสามระดับ ฮะเสียงก็จะเบาลงเห็นไหมคือเขาก็แม่นกับเราอยู่นะในเรื่องของภาษาไทยแล้วก็คำสั่งก็เป็นไปตามที่เราต้องการด้วยนะครับอืมก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวต่อไปโอจะลองสั่งงานว่าเอ้ยถ้าเราสั่งไปตามจุดต่างๆมันจะสำเร็จไหมนะครับอย่างเช่นแบบนี้ สวัสดี Siri เล่นเพลงรำวงวันลอยกระทง
ตอนนี้กำลังเล่นลอยกระทงโดย ไก่ พรรณนิภา
อันนี้ก็คือตัวเล็กในห้องนั่งเล่นที่โอเซตไว้นะเล่นก่อนโอจะสั่งให้ไปเล่นกับห้องอื่นด้วยเดี๋ยวลองดูแล้วกันอ่ะเริ่มจากห้องเล็กก่อนเนาะ สวัสดี Siri เล่นเพลงนี้กับห้องทำงาน
ตอนนี้กำลังเล่นอยู่บนห้องทำงาน
ห้องทำงาน ห้องนั่งเล่นห้องทำงานเล่นพร้อมกัน ขาดอันนี้ยังไม่ได้เล่น สวัสดี Siri เล่นเพลงนี้กับทุกห้อง
ตอนนี้กำลังเล่นอยู่ที่นี่
ทุกอันเล่นพร้อมกันแล้ว ก็คือเล่นแบบเชื่อมกันพร้อมกันไม่มีอันไหนเหลื่อมกันเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเราต้องการสั่งให้หยุดบ้าง สวัสดี Siri หยุดเล่นเพลงนี้ในห้องนั่งเล่น อ่ะห้องนั่งเล่นเงียบแล้ว สองนี้ยังดังอยู่ สวัสดี Siri หยุดเล่นเพลงนี้กับทุกห้อง
กำลังหยุดในห้องนั้นให้
หยุดหมดแล้ว หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าบ้านเราเป็นครอบครัวใหญ่แล้วเราแบบทำกับข้าวอยู่ในครัวเสร็จแล้วเนี่ยอยากจะเรียกทุกคนในบ้านลงมารับประทานอาหารพร้อมกันนะครับอาจจะวาง HomePod เวอร์ชันสองสักหนึ่งตัวตรงห้องนั่งเล่นสักหนึ่งตัวแล้วก็ใช้คำสั่งแบบนี้ครับ Intercom เนาะ Intercom
บอกมาได้เลย
ทุกคนมากินข้าวได้แล้วจ้า
โอเค ส่งอินเตอร์คอมหาทุกคนในบ้านของฉัน
ทุกคนมากินข้าวได้แล้วจ้า
อืมอันนั้นห้องนั่งเล่น อันนี้โอเซตไว้ว่าเป็นห้องทำงานเห็นปะ ก็คือเราสามารถเรียกได้เลยนะครับแบบนี้ง่ายๆ อันนี้เนี่ยโอพยายามทำให้เห็นนะครับว่าถ้าเกิดเรามี HomePod ในห้องที่แตกต่างกันเนี่ยเราสามารถใช้งานได้จริงๆ แล้วก็สั่งคำสั่งไปยังห้องนั้นห้องนี้ได้นะครับ โดยตรงนี้เราก็ต้องคำนึงนิดนึงว่าสัญญาณ Wi-Fi ของเราเนี่ยไปถึงณจุดๆนั้นไหมมีความ loss ของสัญญาณหรือเปล่าที่คำสั่งอาจจะไปไม่ถึงอ่ะอันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีนึงในเรื่องของสัญญาณภายในบ้าน กับอีกอันนึงนะครับโอที่อยากจะลองทำให้ดูก็คือการเปิด YouTube นั่นเองนะครับโอจะลองสั่งให้เขาเปิด YouTube ดูเนาะ เปิด YouTube
ฉันไม่มีทีวีอยู่ใกล้ใกล้ให้ฉันเปิดแอปเลย
ที่เขาบอกมาแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าในห้องของเราสตูของเราไม่ได้มีทีวีนะครับจริงๆเขาสามารถใช้งานร่วมกับ Apple ที วี ได้เลยนะครับหรือทีวีทั่วๆไปก็ใช้ได้แต่ต้องเป็น Smart ที วี ที่รองรับ AirPlay นั่นเองก็มีหลากหลายแบรนด์นะเอาไปดูตามข้อมูลมาให้แล้วผ่านเว็บไซต์ของทาง Apple เลยนะครับอันนี้ก็รองรับเช่นเดียวกันโอ๊ตเนี่ยรู้สึกเลยนะครับว่าถ้าเรามี HomePod ในชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ยเอ้ยมันก็สะดวกกับเราอยู่เหมือนกันถ้าเกิดเราเซตอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านให้พร้อมทั้งก่อนออกจากบ้านหรือว่าออกจากบ้านแล้วกลับมาแล้วอย่างเงี้ยมันจะ set up ให้เราแบบพร้อมเลย คือถ้าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในวงตรงนี้นะเราสามารถสั่งผ่านมือถือของเราได้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเราเข้ามาบ้านเราต้องการเพิ่มความสะดวกเนี่ยเราก็แค่เรียกเขาอย่างนี้ครับสวัสดี Siri กลับถึงบ้านแล้ว
ครับ โอเค ฉันจะบอกให้คุณทราบ ถ้ามีอะไรผิดพลาด
เนี่ยเห็นปะโอเซตบรรยากาศคือให้ในบ้านเนี่ยถ้าเกิดเรากลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยมีเสียงเตาผิงให้มันดูอบอุ่นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเซตว่าให้เปิดไฟไฟในห้องของเราเนี่ยก็จะเปิดตามไปด้วยอันนี้คือมันสะดวกมากเลยนะครับถ้าเกิดเราเซตเอาไว้แบบนี้เนาะอันนี้ยังไม่นับรวมว่าเราเซตตามห้องต่างๆด้วยในกรณีห้องนอนเนี่ยถ้าเราต้องเซตว่าเข้านอนไฟก็จะ dim ลงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเซตว่าวันนี้มีปาร์ตี้เออเสียงดนตรีก็จะมาไฟจะกระพริบอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันทำได้หลากหลายจริงๆอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่ทำให้ให้ดูเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวจะทดลองระบบเสียงให้ฟังแบบเต็มๆหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันเปิดหยุดๆเนี่ยนะก็จะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นเพลง cover แล้วกัน เราจะได้ไม่เจ็บตัวมาก ที่ถอยออกมาตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะ ต้องการจะให้ฟังว่าถ้าเกิดหูจริงฟังในห้องกว้างๆหน่อยเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ลำโพงตัวนี้เนี่ยเสียงดังนะครับการปล่อยเสียงของเขาไปออกมารอบทิศทางของตัวลำโพงก็จะเป็นวงกลมแบบวงวงมาอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนอันเนี้ยที่โอชอบมากๆคือเราเปิดมาเราไม่ต้อง set up อะไรเขาจะมีการตรวจจับสภาพห้องของเราเออแล้วเขาจะยิงเสียงไปกลับมาที่ไมค์และปรับเสียงให้เหมาะสมกับห้องนั้นๆเพื่อให้เสียงเนี่ยมันโอบล้อมเราเราวางลำโพงไว้ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้วางไว้มุมโต๊ะ ก็จะปล่อยเสียงเพื่อให้มันแบบเหมือนเดิมมากที่สุดหรือจะวางบนชั้นอย่างเงี้ยเข้าใจปะมันก็จะปล่อยเสียงให้เหมือนเดิมมากที่สุดเหมือนที่เราฟังณปัจจุบันนี้ ก็ถือว่าเป็นเสียงดีนะครับอย่างเสียง V Violet ตอนนี้เนี่ยก็ เสียงร้องค่อนข้างจะใสๆเบสอะมีตอนนี้เราไม่ได้เปิดดังมากก็ถือว่าเบสของเขาเนี่ยก็มาให้ได้ยินเหมือนกันแต่โอมีอันนึงที่มันเป็นลูกเล่นครับ อย่างตรงนี้เนี่ยโอเล่น V เนาะจาก YouTube กับเครื่องนี้อยู่ใช่ปะโอจะไปปล่อยที่เครื่องนี้ก็เอาไปจ่อ พอจ่อปุ๊บเราก็กดแชร์ไปที่ตัว HomePod Mini อันนี้ได้เลย แล้วก็กด Play ได้เลย อันเนี้ยเห็นปะ ก็กด Play ได้เลย เป็นโรคติดต่อเฉยเลย หรือถ้าเราอยากจะดูดมาฟัง เราก็ดูดเขาเขากลับมา แล้วก็ใส่หูฟังออกไปข้างนอกได้ เออ อันนี้มันก็ง่ายดีเหมือนกัน มันเหมือนใช้ AirDrop drop เพลงไปมานั่นเอง น่ารักดี ซื้อ HomePod มาเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะมาแค่ในเรื่องของเสียงกับผู้ช่วยเฉยๆนะครับ เขา built in ตัวจับอุณหภูมิแล้วก็จับความชื้นมาด้านในด้วยนะครับ อย่างเช่นแบบนี้ อุณหภูมิในห้องเท่าไหร่
อุณหภูมิในห้องนอนอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซลเซียส
ว่างๆเราก็ถามเขาได้เราอยากรู้ถ้าเกิดเราหนาวไปเออเราจะได้ไปหรี่แอร์ไปเพิ่มแอร์อะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นฟีเจอร์ที่เขามีมาให้เบื้องต้นนั่นแหละนะครับ ราคาเนี่ยก็คือ สอง ตัวนี้เนี่ยราคาแตกต่างกันมากทีเดียวนะครับสำหรับตัวรุ่นพี่นะครับ HomePod Gen สองเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มี สอง สีให้เลือกก็คือสีดำกับสีขาว แต่ว่าที่โอชอบก็คือตัวมินิมีให้เลือกด้วยกัน ห้า สีนะครับราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เริ่มวางจำหน่าย สิบ พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับก็ลองจับจองกันดูได้ครับเชื่อว่าถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราจะได้ใช้เขาอย่างแน่นอนไม่มากก็น้อยอ่ะอย่างน้อยก็ฟังเพลงเสียงดีๆมันตอบโจทย์เรื่องนี้อยู่แล้วนะคะถ้าเกิดดูหนังฟังเพลงไม่พอก็คุณก็อาจจะงอกอุปกรณ์ภายในบ้านที่เป็น Internet of Things มาเพิ่มก็ได้ครับเราจะได้แบบเพิ่มความสะดวกมากยิ่งขึ้นไม่ต้องไปกดสวิตช์อะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็เป็นการทดสอบที่โอ๊ตพยายามจะสื่อให้ดูนะครับว่าการใช้งาน HomePod ภาษาไทยกับ Siri เวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยมันทำได้จริงๆนะครับแล้วก็การใช้งานสั่งงานต่างๆก็ถือว่ามีความแม่นยำอยู่ในระดับที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และอ่ะโอ๊ตมองประมาณนี้โอเคแหละมันอาจจะไม่ได้เป๊ะถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราใช้คำสั่งสำคัญสำคัญชัดๆกับเขาเนี่ยง่ายๆเนี่ยเขาทำตามเราได้แล้วแน่นอนครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะตอบคำถามได้นะครับว่าซื้อ HomePod มาทำอะไรและเขาทำอะไรได้บ้างครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วกดติดตามกันเอาไว้โอจะได้หาคลิปหาอุปกรณ์หาของต่างๆมาลองเล่นให้ดูกันอีกครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ